ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกใต้อาจจะหนาวเย็นที่สุด แห้งแล้งที่สุด และลมแรงที่สุดในโลก แต่ Antarctica ไม่มีอะไรน่าเบื่อเลย แค่จำนวนน้ำแข็งก็น่าทึ่ง คิดเป็น สามสิบ ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร ถ้านำมาบดแล้วแจกแต่ละคนในโลก ก็จะมีน้ำแข็งขนาดเท่าพีระมิดแห่งเมืองกีซ่า ว้าว ถ้าน้ำแข็งทั่ว Antarctica ละลาย ระดับน้ำในมหาสมุทรจะสูงขึ้น หกสิบ เมตร ทั่วโลก น้ำแข็งส่วนใหญ่จะเกาะอยู่ที่หินผา ส่วนที่เป็นพื้นเรียกว่าแผ่นน้ำแข็ง ส่วนที่หักออกไปเรียกว่าก้อนน้ำแข็ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก้อนน้ำแข็งจะจมอยู่ใต้ผิวน้ำ Antarctica เป็นที่ตึกของก้อนน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึงก้อนที่ชื่อ บี สิบห้า เอ ซึ่งมีขนาดเท่าลักเซมเบิร์ก มันหลุดจากแผ่นน้ำแข็งรอสเมื่อปี สองพัน Antarctica ไม่ได้มีแต่น้ำแข็ง ลึกเข้าไปในทวีปเป็นหุบเขาแห้งแล้ง ปริมาณน้ำฝนมีค่าเป็นศูนย์ นี่คือทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่มีฝนตกที่นี่มาสองล้านปีแล้ว ที่จริงแล้ว มันเป็นที่เหมาะที่สุดในโลกที่จะหาเศษอุกกาบาต เพราะมันมีสีเข้มตัดกับน้ำแข็งและหิมะสีขาว ทั้งยังไม่มีต้นไม้บัง แต่ยังมีอะไรมากกว่าน้ำแข็งและทะเลทราย ที่นี่เป็นบ้านของปลาวาฬสีน้ำเงิน ช่วงออกหากิน ปลาวาฬหนึ่งตัวกินกุ้งประมาณ สี่ล้านตัวต่อวัน หรือ สามหมื่นหกพัน กิโลกรัมทุกวันเป็นเวลา หก เดือน ปริมาณต่อวันนี้สามารถเลี้ยงมนุษย์หนึ่งคนไปถึง สี่ ปี Antarctica ยังเป็นที่ของนักวิทยาศาสตร์ น้ำแข็งที่นี่ทำให้เป็นห้องทดลองที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะมีน้ำแข็งมานานเป็นพันปี และมีความลึก มันจึงบอกเรื่องราวในอดีตของโลก ถ้าคุณต้องการทราบอุณหภูมิของโลกเมื่อ ห้าหมื่น ปีที่แล้ว ที่ต้องทำก็คือ หาชั้นน้ำแข็งที่อยู่ช่วงเดียวกัน แล้วเจาะรู มองหาฟองอากาศ แล้ววัดค่าคาร์บอน น้ำแข็งในยุคหลังๆ เป็นหลักฐานบ่งชี้ภาวะโลกร้อน ซึ่งส่งผลให้แผ่นน้ำแข็งแตกออก ในปี สองพันสอง แผ่นน้ำแข็งชื่อลาสันบีหักออก มันมีพื้นที่ สามพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งเทียบได้กับขนาดรัฐโรดไอแลนด์ แต่ถ้าจะพูดในเชิงภูมิศาสตร์ของ Antarctica นี่เป็นแค่ยอดน้ำแข็ง